ได้อยู่บ่นี่ โอ้ย ได้สอง โอ้ได้สอง นี่ เอาหนึ่งได้สองพี่น้องเอ๋ยนี่
หลังจากถูกแฟนบอกเลิก
มาคุงเฮาก็เริ่มสิบ่มีใบเลยเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่งดู
การเดินทางไป
แม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวสิกับ มื้อนี้สาวลาวนั่น ก็ขอขอบพระคุณแม่ปองและสาวหลาเนาะมื้อนี้แม่ปองกับสาวหลามาเลี้ยงหมูกระทะแล้วก็
โดยสบายดี
สาวลี่ มื้อนี้เฮาก็สิมาทำความรู้จักกับสาวลี่แบบ อันนั้นแบบ แบบเจาะลึกแบบประมาณนี้เจาะลึกเลยเนาะในครัวน้อยๆสาวลาวนี่แหละเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาทำข่าวทำข่าวเพิ่นว่าเพิ่นไปทำงานกรุงเทพเป็นแนวใดเนาะ
เจาะลึก
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาแต่กรุงเทพ และ
โดย
แบบเชิบๆแบบว่าโอ้มีการติดโควิดอีกหั้นนะพี่น้องก็สิมาถามเรื่องราวเกี่ยวกับเพิ่นเนาะว่า
โดย
เพิ่นความเป็นมาเพิ่นเป็นแนวใดแล้วก็เพิ่นมีการรักษาแนวใดก็แบบว่าสิเผยแพร่คลิปนี้ให้พี่น้องได้รับรู้และได้ป้องกันหรือว่ารักษาตนเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ ให้สิให้สาวลี่ อันนั้นเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องว่า เพิ่นไปทำงานกรุงเทพนี่เพิ่นไปเห็นงานหยังเนาะ เฮาก็สิมาสัมภาษณ์พิเศษจากสาวลี่ได้ยินจากปากสาวลี่เนาะพี่น้อง
โดย
เป็นแนวใดสาวลี่เฮ็ดแนวใดเจ้าจังได้มา จากกรุงเทพ
ก็ย้อนว่าโควิดนี่แล้วก็เลยพากันก็เลยขึ้นมา ร้านก็ปิดก็บ่ ก็ขึ้นมาอยู่บ้านอยู่เมืองเนาะ มาก็ติดโควิดซ้ำบาดนี้โอ้
<laughs> มาก็ติดโควิดซ้ำ
โดยติดโควิด
เอาให้เราเอาการเบื้องต้นเนาะ แบบว่า เป็นแนวใดตอนว่าติดโควิดเรียกจังฮู้ว่าติดโควิด
ตอนที่แรกก็ไข้ไอแล้วก็ เป็นไข้เป็นไอหายใจบ่ออกค่อยออก ไข้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ทั้งไข้ ทั้งไข้ทั้งไอเลยนะ
โดย
เป็นอาทิตย์ติ
นอนนอนอยู่เต็นท์ก็โตร้อนเป็นไข้ ข้าวน้ำก็บ่ได้กิน
บ่อยากหยัง
บ่อยากหยังมีแต่นอนซม
อันนั้นแลน เขาว่า บ่ได้กินบ่ได้รสนะแม่นความเขาเจ้าติ
แม่นความบ่ได้กินบ่ได้รสชาติ
แล้วก็บ่หิวอีหยังเลย
บ่หิวมีแต่อยากนอนมีแต่เมื่อย
มีแต่อยากนอน <laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นประมาณจักทิศเป็นแบบนั้น
เป็นอาทิตย์หนึ่งไข้2-3มื้อแล้วก็ไอเลย
แต่เรานั้นมาตำอิดนะเราบ่ได้เป็นโควิดเด้พี่น้อง
บ่ตอนแรก
มากักโตเนาะ
เป็น
เพราะว่าเราเขา มากักโตประมาณจักมื้อเป็นน่ะ
20ปลายกว่ามื้อ
สาวปลายกว่ามื้อเด้อพี่น้องฟังเอาเด้อ
สิ สิลงมาสิย้ายลงมาอยู่เมืองแล้วก็ติด
มื้อนั้นเลย
มื้อนั้นเลย
อันนั้นแบบว่า
มื้ออื่นที่ลงมา นี่มื้อนี้ตรวจก็ติดเลย 15 นาทีออก
อ๋อ
ขึ้นซ่องขีดติดแล้ว <laughs> แหย่ดังเลิกนี่ก็เลิกนี่
เขาตรวจแนวใดแหย่ดังนะ เออเขาเจ้าแหย่เลิกปานนั้นบ่
แหย่ โดยแหย่เลิก
อ๋อ แล้วบัดนี้ติดแล้วเขาก็บ่ให้ไปทางใดบัดนี้
ติดแล้วก็เขาบอกให้เก็บเครื่องเก็บของขารถมาเอาเด้อเขา
<laughs> เอาไปหม่องใหม่อีก
เอาไปวงใหม่เอาขึ้นลักเก้าบาดนี้
โอ้ ถ้า ตำอิดนั่นเราอยู่หม่องคนบ่ได้ติด
โดย
อยู่ศูนย์กักคนบ่ได้ติด
โดย
บัดนี้ติดแล้วแล้วก็แยกโลด
ติดแล้วก็แยกต่างหากบ่ให้พัวพันนำหมู่นำคู่เก็บของ
<laughs> มันก็ แบบตอนนั้นคิดอยากมาบ้านแหล้วเนาะ
<laughs> คิดอยากมา
แม่นบ่ <laughs> คิดอยากมาบ้านแฮงเด
โด้ย
บ่เฮ็ดจั่งใดก็อดเอาเนาะ เพราะว่า เพิ่น ได้ติดโควิดแล้วอะ บัดนี้สิถามเนาะ การเบื้องต้นการรักษาน่ะเฮาควรรักษาตัวเองแนวใด
ก็ต้มน้ำร้อนกินแล้วก็กินยาต้านเชื้อกับพาราตลอด
อืม
บ่ให้ปะ
ทุกซ้ำ คาบบ่หรือว่ากินตลอด
กินตลอดสามคาบเลยน้ำร้อนก็ห่มตลอด
ห่มหม้องใด
กินตลอด ห่มหน้า
โอ
ห่มก้ลมใส่หม้อเลย
โอ้แบบ
ห่มจนเหงื่อแตก
โอ้แบบเอาผ้ามา
เอาผ้าแพรคลุมเลยลงใส่หน้าหม้อเลย
โอ้เฮ็ดแบบนั้นเลยคุมื้อ
แบบนั้นเลยแบบนั้นคุมื้อ
ชั่วโมงจักชั่วโมงลงน่ะ
สำหรับอันข่อยนะเอาลงอัน20 นาที
<laughs>
20 นาทีหรือ5 นาทีมันพอมันร้อน
20 นาที แล้วมีอิหยังในหม้อเจ้าน่ะห่มน่ะ
ในหม้อมีหัวข่าหัวสิงไคแล้วก็ใบบักขาม
อืม
อีหยังอีก <laughs> หัวข่าหัวสิงไคแล้วก็ใบบักขามใบบักหูด
ให้เราคิดก่อนพี่น้อง อืม
บักหูดบักนาว
อืม มัน
หัวหอม หัวผักบัวหัวกระเทียม
อืม ต้มนั่น
โดยต้มกิน
โอ้พี่น้องเอ้ย
มีหัวกระไซก็ใส่หัวกระไซ
ขั้นตอน อ๋อ
หัวขิงนำ
ขิงใหญ่ขิงน้อยใส่ได้เบิดแม่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ฟังเอาเด้อพี่น้องเราวิธีการรักษาเบื้องต้นเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมีอาการแบบนี้ และมีแต่ยาพารากับยา ต้านเชื้อ
โดยให้กินประจำ
แล้วก็ ยาพื้นเมืองว่าง่ายๆกันเนาะ
แม่น โดย
และใช้เวลานี่ เจ้ากักโตนั่นใช้เวลา จักมื้อ
เวลาอันใช้เวลารักษา14มื้อ
14มื้อ
โดย
อืม หลังจากว่านั่นแหละก็เซาแม่นบ่
โดยก็เซา
อาการก็ปกติ
อาการปกติทุกอย่างกินข้าวก็แซ่บ
อ๋อเพราะว่าแล้วก็มาเนาะ เราก็ออกแต่ศูนย์เราก็ออกแต่ศูนย์โดนแหละเนาะพี่น้องก็ มา ก็ มาให้กักโตวอยู่เรือนแล้วเราก็ผ่านแล้วเนาะ
โดยผ่านแล้ว
แล้วก็จังได้มาเล่นนำสาวลาวเนาะพี่น้องก็จะเฮาก็สิบ่ได้เห็นลาวดอก
โดย
คันซะเฮาก็สิบ่ได้เห็นเลาดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนั้นเลากันกักโตเนาะ
กักโตเดือนกว่า
ตอนน่ะคิดว่าแนวใด ว่าข่อยสิได้เมืออยู่บ่
คิดว่าสิบ่รอด
<laughs> คิดว่าสิบ่รอด ฟังเอาเด้อพี่น้อง
เอาเพราะว่าช่วงนั้นเห็นคนติดหลายบางคนก็ตายนำ ไปอยู่แล้ว
ได้ข่าวเนาะประมาณนี้เนาะ
โดย
หรือว่าอยู่ในศูนย์น่ะก็ตายอีหลีบ่
บางคน ตายอหลี
หากจักตายอีหยัง
ช่วงไปอยู่ พวกมีโรค ตาย บ่ได้กินข้าว
อาการแทรกซ้อน
โดยอาการแทรกซ้อนมีโรคประจำตัว
ก็สิประมาณนั้นผู้ติดเขาเอาบ่ทันเนาะ
โดย เอานำบ่ทัน
เอานำบ่ทันเว้าง่ายๆกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอาการแทรกซ้อนหลาย สิ่งหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าเล่าตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็สัมภาษณ์
โดย
เซาลี่เนาะพี่น้องที่ว่าสัมภาษณ์เซาลี่เป็นทางการเลยเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาฮู้ เล่ามื้อนี้แหละพี่น้องว่าเล่า อายุจักปีเซาลี่
อายุ 19 ปีโดย
อายุ 19ปีเด้อพี่น้องผู้ใดอยากทำความรู้จักกับเราก็ อายุ19ปี โสดบ่
โสดตอนนี้โสดสนิท 100%
<laughs> โสดสนิท100%พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากจีบจีบได้แม่นบ่
จีบได้เลย
<laughs> จีบได้เพิ่นมาพี่น้อง รีบๆเด้อพี่น้อง ต่อคิวด่วน <laughs> เพราะว่าอายุ5กับ19ปีเนาะเพิ่นก็มาแต่ กรุงเทพเนาะ
โดย แซ่บ
แซ่บ <laughs> พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาตำบักหุ่งก่อน เดี๋ยวเฮาจังสิไปสัมภาษณ์ เราต่ออยู่หมอนกินเนาะพี่น้องเฮาสิตำบักหุ่งก่อนเนาะเฮาก็สิได้เวลาไปกินข้าวกับเซาลี่เลยเนาะพี่น้องเฮาไปสัมภาษณ์
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ไป เข้าไม่ได้เหรอ
เปิดบ้านให้หนูเลย แดงก็มี
ขาม เด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
กินตำบักหุ่ง
ตำ
ตำบักหุ่งเนาะ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำลายแตกดิ
แซ่บๆนัวๆนำกันเลย เป็นตาชิยาแท้
เนี่ย แซ่บพี่น้อง แซ่บหรือเฮาหิวข้าว <laughs>
ทั้งแซ่บทั้งหิว
เอาแม่แล่ จะบอกมากินดิ เฮ้ยไม่ใช่วะ
มันหมดหนัง เด็กน้อยเลย
เอาไปหาเข้า
มี FC บอกว่า
ใช้ ใช้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
สาวลาวจะกินคำใหญ่เด้อ ผู้บ่าวทีนี้แบบ มากิน
บ่มักบ่
มากินคำใหญ่ได้พี่น้องนะ อันนั้น นั่นจากกับบ่อิ่มพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ไก่สิเป็นแม่ปอง
มันไม่ได้ มันไม่เอาตักนะ
นี่ค่ะใส่เดี๋ยวนี้เลย
แม่ใหญ่ก็เห็นหน่อยหนึ่งว่าพี่น้อง
เบิ่งหนังในเรียนนี่นะ ข้างใน พากันเบิ่ง ละคร หลายหลายอันนี้นะของบ่
เอามากินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจังสัมผัสต่อเนาะพี่น้องเรากินข้าวก่อน จิบเลยเนาะ
เดี๋ยว
น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเรากิน ตำบักหุ่งเรียบร้อยเนาะ
โดย
มื้อนี้เราก็สิมาอำลาพาจากแล้วเนาะพี่น้องถ้าอยาก กดติดตามสาวลี่ก็ กดติดตามในช่องสาวลาวรอลุ้นรอติดตามส้มลาวเนาะเป็นกำลังใจให้ นางเอกใหม่สาวลาวในเด้อพี่น้อง
โดย
ถ้าอยากฮู้จักเล่าไลฟ์กว่านี้ก็ให้เบิ่งเล่าดูๆเนาะพี่น้อง <laughs> จังสิฮู้จักว่าเราเป็นแนวใด เราน่าฮักบ่เนาะพี่น้องก็ รอลุ้นรอติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้ เฮานั่นเป็นเพจคนละฟ้ากันเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ เพิ่นสิมีความน่าฮักแนวใดให้ก็ให้พี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะที่ได้มารับชมนี่ก็ติชมได้เนาะถ้าว่าเป็นแนวใดกันเนาะถ้าเพิ่น เพราะว่าเพิ่นมาเป็น นางเอกให้สาวลาวเพิ่นหาก็เป็นนางเอกฮัดใหม่พี่น้องรอติดตามชมเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นหาก็มาจากกรุงเทพเนาะเพราะว่าย้อนเนื่องจากว่าโควิดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ หมดเหตุงานเพิ่นก็หยุดเนาะเนื่องจากว่าโควิดมันระบาดเนาะแล้วก็เพิ่นมาเพิ่นก็ได้ติดโควิดอีกพี่น้อง ไปกะย่านเพิ่นแซวๆปะ
มีแต่คนยาก
<laughs> มีแต่สาวลาวบ่ย่าน <laughs> มีแต่สาวลาวบ่ย่านลาวอยู่เนี่ยจังว่าเราก็เศร้าแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าปิ่นปัวเศร้าหายแล้วเพิ่นก็จังได้ออกมานั่งโอ้ลมนี่เนาะคือสาวลี่ฝากเป็นกำลังใจให้สาวลี่เนี่ยเด้อพี่น้องเป็นแนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเนาะอยากรู้จักแนวใดอยากรู้จักชีวิตของสาวลี่
เศร้าแล้ว ฝากเด้อ
ว่าเป็นแนวใดแล้วดำรงชีวิตแนวใดก็ให้ ติดตามชมเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังแห่งใจนำกัน มื้อนี้ก็สาวลาวสิได้อำลาพระจากแล้วเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องบ๊ายบายพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวลี่ติดตามให้สาวลี่เด้อพี่น้อง พี่น้องเจ้าทั้งหลายอ้ายๆเอื้อยๆและทีมงานมักแตกเฮา <laughs> เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งความน่าฮักสาวลี่และนางเอกใหม่ของเฮาไปตลอดเรื่อยๆเนาะพี่น้อง บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย